อัยการนัดเชนธนาฟังคำสั่งเพิ่มคดีฉ้อโกงไทยยินตันหลังกับคำสั่งตำรวจเรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องที่ดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆกันเลยทีเดียวค่ะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานอัยการสำนักงานคดีศาลแขวง สี่ พระนครใต้ถนนเจริญกรุงพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามได้นำตัวนายธนาไตรฉัตร ภูโชคอนันต์กับพวกมาส่งยังพนักงานอัยการคดีแขวงเพื่อยื่นฟ้องคดีที่บริษัทไทยยินตันจำกัดเป็นผู้เสียหายได้ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองกำกับการ หนึ่ง กองบังคับการปราบปรามได้ดำเนินคดีกับบริษัทอามันโดกรุ๊ปจำกัดกับนายธนาไตรฉัตร ภูโชคอนันต์และนางการกัญญา ภูโชคอนันต์ผู้ต้องหาหนึ่งในสามในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง โดยมียอดความเสียหายกว่า เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทโดยล่าสุดพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบได้แจ้งผู้ต้องหาให้มาฟังคำสั่งดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาอีกครั้งหลังจากเมื่อวานนี้ทางนายธนาเดินทางมาพร้อมภรรยาโดยเข้าทางประตูข้างเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะพบกับสื่อมวลชนก่อนจะเดินทางกลับนั่นเองค่ะซึ่งทางด้านทนายของเชนธนาและภรรยาเปิดเผยสั้นๆเพียงแค่ว่าวันนี้ได้มาพบพนักงานอัยการตามที่ได้นัดหมายและได้ยื่นขอเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องต่อศาลออกไปก่อนซึ่งพนักงานอัยการยังไม่ได้กำหนดวันนัดฟังคำสั่งส่งฟ้องว่าจะเป็นเมื่อไหร่นอกจากนี้พนักงานอัยการจะต้องตรวจสอบสำเนาคดีแล้วก่อนพิจารณาคำสั่งซึ่งทางนายธนาและภรรยาได้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมแก่พนักงานอัยการแล้วเป็นต้น